ถ้าได้รางวัลแบ่งด้วยใช่ไหม คนเขาน้อยคนเขาน้อย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับทุกคนนะครับ นั่งดูดูสุดยอดบำรุงกับคุณสุดยอดบำรุงนะครับ ล้นเกล้าครับ รอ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  ล้นเกล้าเผ่าไทยนะครับ ของเดิมๆนะครับ สุดยอด เอาสิ ล้นเกล้าเผ่าไทยศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติขอ อภิวาทเบื้องบาทภูมิพล ยามใดไพ่ฟ้า ชาวประชายากจน ส่งห่วงกังวล ดังหยาดฝนชโลมพื้นลา ถึงว่าป่าดงเพื่อภัยพงทรงสู้ดันดน ถึงกายมองมน แดดฝนไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขมีมา ส่งแผ่เมตตาให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง ทอแสงเรื่องรองผุดพองดังลมโพใหญ่ พระบารมีเป็นขี้หรือขา น้ำไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวงจักรี เหนือยิ่งสิ่งใดเหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นฝันมิ่งพักพิงยามทุกข์ภัยมี ชาวไทยแห่งห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวี แม้ใครคิดย่ำยีใต้ฝ่าธุรีขอพี่ชีพแทน ล้นเกล้าเผ่าไทยสวมดวงใจ
ไทยทั้งชาติ
ขอ อภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพ่ฟ้า ชาวประชายากจนส่งห่วงกังวล ดังหยาดฝนจะโลมพื้นลา ถึงว่าป่าดงเพื่อภัยพงทรงสู้ดันดน ถึงกายมองมน แดดฝนไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขมีมา ส่งแผ่เมตตาให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง ทอแสงเรื่องรองผุดพองดังลมโอใหญ่ พระบารมี เป็นที่เลือขานานไกล ข้าบาทภูมิใจล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวงจักรี เหนือยิ่งสิ่งใด เหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นฝันมิ่ง พักพิงยามทุกข์ภัยมี ชาวไทยแอนห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวี แม้ใครคิดย่ำยีตายฝ่าธุลีขอพี่ชีพแทน ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับทีมที่ห้า
ครับมาเดิมครับสำหรับภายในครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับอย่าลืมมาในตาสามมิตรครับแอบดังหมานไถครับสามมิตรดังกันจุดทิศทั่วไทยดังไกลทั่วโลกครับส่งขายไปร้อยกว่าประเทศครับงานนี้รับประกันคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับขอบคุณครับ